เขาคือคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เดท พลังงานของคนราศีพิจิก อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เดมพอลเลอร์ พลังงานของคนราศีเมษ แล้วก็คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟ เป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุม มีเหตุผล มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย พร้อมเสี่ยง พร้อมลุย มีอีโก้ มีทิฏฐิ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ยอมหักไม่ยอมงอในบางเรื่องราว หรือโดยเฉพาะกับความรัก เป็นคนขี้หึง เป็นคนขี้หวง เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ให้ใจกับใครแล้ว อยากให้คนที่รัก คนที่ให้ใจ รู้สึกเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความจริงใจไม่โกหกนะคะ เป็นคนที่จริงจังมากๆ แล้วก็ในความรักอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจเกี่ยวกับความรัก หรือว่าผ่านการเลิกลามาก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าบุคลิก ความคิด ไลฟ์สไตล์นะคะ mindset คล้ายกันมากๆ เป็นคนที่มีความขยัน มีความมุ่งมั่น ความตั้งใจ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ฉาบฉวย ชอบอะไรที่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ต้องรอให้ตัวเองพร้อม หรือว่ารอให้ตัวเองมั่นใจถึงจะให้ความรัก ให้หัวใจ หรือว่าเปิดโอกาสให้ใครสักคน ไม่ได้รักเผื่อเลือก ไม่ได้รักแบบ random หรือว่าไม่ได้รักแบบใครก็ได้ที่เข้ามานะคะ มีสเปคเป็นของตัวเอง มีสไตล์เป็นของตัวเองทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นคนที่มีความโรแมนติก มีความอ่อนโยนในความรัก มีมุมมองเกี่ยวกับความรักที่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ คุณมีความอบอุ่น มีความจริงใจ มีความทนุถนอมนะคะ เขาจะมีความขี้อ้อน มีความเอาอกเอาใจ มีความใส่ใจ มีความให้ความสำคัญ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่สม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายด้วยนะคะ ชอบดูแลคนรัก เทคแคร์คนรัก ดูแลตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่การแต่งกาย การเป็นอยู่บุคลิกภาพเขาจะดูแลหมดเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณและเขาได้พบเจอกันหรือยังนะคะ คุณและเขาได้พบเจอกันหรือยัง ขอไพ่บอกที สามเหรียญอาจจะได้พบได้เจอกันแล้ว ได้พูดได้คุย เดินสวนกันบ้างแล้วนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ห้าถ้วยนะคะ รู้จักกันแล้ว รู้จัก ภูมิหลังของกันและกันด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนได้พบเจอผ่านพบผ่านพ้นอะไรมานะคะ เจ็ดดาบเป็นความลับนะคะ อยู่ในแวดวงเดียวกัน ได้พบได้เจอกัน รู้จักกันบ้างในบางเรื่องราวบางส่วน แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ เด็กถือเหรียญยังคงนิ่ง ยังคงเงียบ ยังคงเก็บซ่อนอาการ แต่ได้เห็นเขาตลอดเวลานะคะ ผ่านไปผ่านมาหรือว่าไม่ได้ห่างหาย ไม่ได้ไกลจนถึงขั้นว่าไม่ได้พบไม่ได้เจอมานานแล้วนะคะ ยังคงวนๆเวียนๆอยู่ในเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะ รู้จักกันบ้าง ผ่านการบอกเล่าของคนใกล้ชิด คนใกล้เคียง คนใกล้ตัว คนที่สนิทสนมนะคะ รับรู้เรื่องราวที่ผ่านมาของกันและกัน ตัวเขายังมองคุณอยู่เงียบๆ ยังไม่ได้แสดงออกเก็บซ่อนไว้นะคะ เก็บความรู้สึกนี้ไว้กับเขาอยู่ ยังคงนิ่ง ยังคงรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ทั้งๆที่ในใจอยากแสดงออก อยากบอกให้กับคุณได้รับรู้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา หรือว่าตัวเขาคิดว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ พลังงานของเขายังคงเป็นความนิ่ง ยังคงนิ่งอยู่ ยังไม่ได้แสดงออก หรือว่ายังไม่ได้สารภาพกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันอีกสักใบนะคะว่าอีกนานไหมที่คนคนนี้จะแสดงออกหรือว่าจะสารภาพความรู้สึกกับคุณนะคะ อีกนานไหมนะคะ เก้าดาบนะคะ มีความกลัวความคิดมาก กลัวคุณจะรู้สึกไม่ตรงกันกับเขา มีความไม่กล้านะคะ มีความประหม่าด้วยนะคะ คิดเองเออเองกลัวเองก็ได้นะคะ หากว่าเขากล้านะคะ ก็อาจจะเป็นประมาณเดือนตุลา แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่กล้า ก็อาจจะข้ามไปหาปีหน้าเลยนั่นเองนะคะ